นี่เพื่อนๆเมื่อคลิปที่แล้วที่เจ้าปอยฝ้ายวงเลี้ยวมันแคบนะทำให้มันเลี้ยวลำบากของน้องโก้เนี่ยมันเลี้ยวสบายปื่อเลยนะ
ใช่
อ่าแต่ว่าคลิปนี้พ่อก็ได้แก้ไขให้พี่แอมแล้วนะคะเลี้ยวง่ายขึ้นเยอะเลย นี่วันนี้เราจะมาทำสิ่งกีดขวางนะให้รถมันข้ามนี่อันนี้จะเป็นกองดินส่วนตรงนี้ที่พี่แอมทำเป็นหลุมนะคะ นี่ เราจะมาทดสอบรถกันนะ ถึงพื้นแล้ว โต๊ะ
ทาดา
นี่เพื่อนๆเราทำสนามเสร็จแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
มีทั้งขึ้นทั้งลงแล้วก็ทางเลี้ยวแคบๆนะ
ใช่เป็นโค้งหักศอกนะเพื่อนๆ
ใช่น้องโก้กับพี่แอมทดสอบไปแล้วรอบนึงยากอยู่นะเพื่อนๆ
ใช่
ไปเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลย
พี่แอมยกรถน้องโก้เข้าสนามให้น้องเลย
นี่ ตรงนี้จะเป็นเนินขึ้นนะคะเพื่อนๆนี่รถน้องโก้มาแล้ว มาทางนี้เลี้ยวทางเลี้ยว ลงลงหลุม แล้วก็ทางเลี้ยวแคบๆอ้าวต้นมะพร้าวล้มแล้ว อุ้ยทำไมน้องโก้อ้าวคว่ำซะแล้ว ต่อครับน้องโก้ นี่ทางเลี้ยวแบบแคบๆเลี้ยวได้ไหมได้อยู่ อ่าตรงนี้ก็แคบมากต้องถอย นี่ตรงนี้เป็นแบบเนินลงไปนะเพื่อนๆนี่ไปแล้วไปแล้ว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อ่าผ่านมาได้ นี่ถอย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  ทางโค้งยากไหมน้องโกะ
ยากมากเลยครับพี่แอม
นี่ตรงนี้ถ้าน้องโกะชนอ่าไฟแดงมันจะขึ้นสะพานยากมันจะเลี้ยวยาก นี่ สะพานมาแล้วเพื่อนๆ ไปลงมาเลย อ่า เย้น้องโก้ผ่านแล้วนะคะเพื่อนๆ
เย้
เย้ ต่อไปรถของพี่แอมนะ ของพี่แอมคันใหญ่นะเพื่อนๆ มันก็จะยากกว่าน้องโก้นะ
ใช่
ทางแคบมากเลย
ไปขึ้นไปเลย
ไป
ไปช้าๆนะพี่แอม
โอเคครับ
ระวังกันชนโดนทรายนะ ว้ายล้มแล้ว ไปเลย ต่อไปข้างหน้าเป็นโค้งหักศอก มาดูกันว่าพี่แอมจะไปได้ไหม
เฮ้ยจะชนหรือเปล่า ถอยก่อน
ถอยครับพี่แอม ถอยถอยถอยมาเลยพี่แอมถอยถอยถอยมาถอยมาเดินเลยครับพี่แอมโอ้
นี่ถอยมาได้แล้ว
ต่อไป โค้งหักศอกอีกครั้งหนึ่งไปแล้วจ้าไปแล้วจ้ามาเลยมาเลยพี่แอมมาเลย
โอ้โห กันชนเปื้อนทรายเต็มเลย
มาเลยพี่แอมมาเลยครับถอยถอยมาเลยมาเลยถอยถอยถอยอีกถอยอีก
พี่แอมไปดูฝั่งนู้น
มาเลยมาเลยมาขึ้นสะพานมาเลยมา
โอ้
เว้ยเกือบตกสะพานแล้วโอเค
เย้พี่แอมผ่านแล้วค่ะเพื่อนๆ
ใช
พี่แอมเนี่ยขับแบบไม่ชนต้นไม้เลยนะไม่ชนไฟแดงไม่ชนต้นไม้เลย
่ ใช่ ใช่แต่เมื่อกี้ที่น้องโกเห็นนะ
ครับ
บางคนพี่เอ็มอะอยู่อยู่อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ย
อ่ะ บางคนงอแทบจะหักเลยใช่ไหมน้องโกะ
ใช่
ชอบอ่ะ <laughs>
หนึ่งสองสาม
ไปขับตามกันนะเพื่อนๆ
ไปเลยพี่แอมไปเลยไปเลย
ไปไม่รอพี่แอมเลย โก้ครบแล้วหนึ่งรอบ นี่น้องโก้ตามมาติดติด
โอ้โหพี่แอมชนเสาไฟ โอ้พี่แอมเหยียบมาเลยอะ แอมครบแล้วหนึ่งรอบ
Okay.
โอ้นี่ สองรอบครบแล้ว
ของน้องโก้ได้สองรอบแล้ว โก้ถอยก่อนครับ โก้น้องโก้จะรีบไปไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยของพี่แอมคว่ำ
รถพี่แอมคว่ำ
เป็นยังไงครับน้องโก้สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยครับพี่แอมตรงทางโค้งอ่ะต้องระวังของหล่นด้วย
ใช่ พี่แอมสนุกมาก เนี่ยเวลาโค้งใช่ไหมเพื่อนๆ มันมีไฟแดงอ่ะ ก็ต้องระวังไม่ให้ไฟแดงล้ม
ใช่
อ่า เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปหาที่เล่นกว้างๆกันนะ
ใช่ต้องรอติดตามนะเพื่อนๆ
ใช่สำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Okay.
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก้กับพี่แอมด้วยนะ แล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย